เอาก็ได้เป่าเค้กบ่ได้เป่าบ่
เอาไปแล้ว
หมดแล้ว สวัสดีครับผมพี่น้องครับ
สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ
จ้าวันนี้
ฟื้นแล้วนะจ๊ะทุกคนตาเศร้าตุลงอ่ะ
โมเศร้าหรอก
<laughs>
มันแรงไปถูกต่ออยู่
วันนี้เรามาสั่งเค้กเนาะวันเกิดเสี่ยต้อมนะคะเซอร์ไพรส์เสี่ยต้อม
ครับผม
อ่านี่เลยนับรับอ่าให้ห้ารับมอบหมายเป็นคนจัดการเรื่องเค้กเนาะ
เรื่องเค้กของ เอฟซี
ใช่ค่ะ
ก็ทักมาผ่านทางโอ๊ตเยานะครับพี่น้องครับมาซื้อเค้กให้ เอฟ ซี ฝากซื้อเค้ก
ใช่ค่ะ
เอ่อ Happy Birthday เสี่ยต้อมนะครับ
ใส่รูปแบบงามเด้อ
แล้วก็ขอเค้กข้าวน้ำเนาะเห็นไหม
แม่นค่ะก็ขอบคุณพี่เจนด้วยนะคะโอนตังมาให้น้องจัดการเรื่องเค้กให้เพิ่นมาให้เจเค้กเซอร์ไพรส์ตำหน่อยหลานๆนะคะเดี๋ยวจะมาไปดูกันว่าเสร็จหรือยังนะคะมาสั่งไว้แล้วแต่มื้อเช้านี้เพิ่นว่ามาเบิ่งเลยเนาะ
ขอบคุณพี่เจนนะครับผม จ้า กี่ก้อนทั้งหมดกี่ก้อนสั่งไว้
ทั้งหมดอ่ะก้อนใหญ่น่ะสี่ปอนด์
อือฮึ
ก้อนหนึ่งนะคะสามก้อนสี่ก้อนห้าก้อนนะคือทั้งหมด
มากับสาวพรถ้าเป็นน้องมากับสาวพรนะ
มาก็สาวพรจ้า
สาวพรเมืองไทยจ้า
สาวพร
เดี๋ยวไปดูกันว่าเสร็จยังไป
ไปพี่น้องต้องไปเบิ่งกันไปแล้วจ้า
เสร็จแล้วป่ะโอ้ยเสร็จแล้วจ้าเสร็จแล
แล้วจ้า
้ว สี่ก้อนใช่ไหมเธอ
ใช่แล้ว
สี่ก้อนไม่น้องครับ
ใช่แล้ว
มีของพี่เจนะผม เอฟ ซี จากของพี่สาวเรา
อุ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ไหน
ใส่เงินน่ะสวยเนาะ
เออสวยดิให้ดูดิ
ไหนขอดูหน่อย
โอ้ในบริษัทมาแล้วร้านนะจ๊ะต้องไผ่เป็นต้องไผ่จะจำได้ปะล่ะ
อันนี้ปอนใหญ่ป่ะ
อันนี้ของใครนะ
อันนี้ของพี่เจนค่ะ
อันนี้ของพี่เจนพี่น้องพี่เจนนะ
อุ้ยสวยมันที่ละ
อันนี้ของพี่เจนนะครับ
นี่พี่เจนอันนี้ของพี่เจนฝากให้ต้อมน้อยร้อยล้านนะคะขอบคุณพี่เจนด้วย
จ้า
อุ้ยก็สวยแต่แบบนี้
โอ้เจ็ดดิอ๋อรับของแถมด้วยเหรอมีของแถมด้วยปะ
เก็บไว้เป็นสิบแถมสองมาแลกเป็นสองปอนด์สี่ร้อยก็ได้
ว่าว่ามันไม่มีไผเกิดไม่ไผเกิดอีกบ่เร็วๆนี่
ยังไงลองไง
แรกเลยเอาเค้กไปกินเลย
อ๋อ
แต่นี่กินไม่หมดหรอกยาวๆอยากจะกินมาเบิดนี่ โอ้ย Happy birthday พี่หญิงย้อนหลังนะครับพี่น้องย้อนหลังพี่หญิงนะ
ก็ผสมอ่ะ
แล้วก็อันนี้ Happy birthday พี่นางนะครับผมพี่สาวเรา
สตรอเบอรี่เราไม่ใส่
เขียนหน้าเค้กปะคะ
เพราะว่า Happy Birthday น้องมากกี้
น้องมากกี้เนาะค่ะ
คนว่าน่ะเป่าเค้กน้ำมู
พอน้ำพอมาแรงขึ้นมา
มาแรกใจขึ้นไปเป่าทั้งเวทีก็ไปป้าป่าต่อมเพิ่นเพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นวันเกิดนางนะพ่อกับแม่บ่อยู่มีแต่คนยากแล้วบ่ได้จัดงานวันเกิดให้นางเลยเดี๋ยวมื้อแรกสิเพิ่นขึ้นไปเป่าเขาพ่อเพิ่น
<laughs> จ้า จ้า โอเคพี่น้องเราก็มารับเค้กเนาะ
โอ้ยสวย อันนี้ของพี่หญิงด้วย
อ่าให้ไปเบิ่งกัน
อันนี้ของพี่หญิงเบอร์ไว้รูปแต่งงาน
<laughs>
เพราะว่าพี่หญิงตอนวันเกิด
อย่าลืมซื้อเทียนด้วยนะ
ตอนวันเกิดพี่หญิงน่ะเราเราไปเราเป็นโควิดเนาะเราอยู่โรงพยาบาลเราไม่ได้ก็เลยนี่นึกก็เลยว่าสร้างไปให้นางนำให้นางขึ้นไปพอทั้งเวทีนำ
จ้า เค้กไหม
อุ้ยอันนี้ทำไมสวยจังอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่ ไอ เทียนไหมเทียน
สวยเนาะ
เอาเทียนได้ไหมล่ะ
เอาเทียมแบบไหนแบบเป่าไม่ดับบ่
บอบอบอเอาแบบธรรมดาล่ะแบบธรรมดาจะไม่ใช่หลายไม่ใช่อันเดียวกับพ่อ
นี่ดิเป่าไม่ดับ เอาเก้าได้สี่เอาเลขเก้าเลขเดียวก็ได้มั้ง ได้ปะ
ก้าวก้าวไกลไงอันเดียวล่ะก้าวน้ำแปลงหนาก้าวไกล
เนาะ ฮะ
มอม้าสระอารอเรือ ไม้กระลันบ่
น้องมากกี้เอ้ยอันยาวแล้วได้ไหมพ่อ
ในในในนี่ก็ได้
เนาะแบบยาวเนาะ
อ่าเอ๊ะใส่ยังอ่านกับพ่อ
บอแบบยาวเอาใส่นั่นไงมันมันจะจะมอสมกัน
ใส่ อ๋อจ้าจ้า อันนี้ก็ใส่อย่างละอันก็ได้ไม่ต้องใส่เยอะหรอกเทียนไม่มีไม่ไม่ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวนะ
อะไรนะครับ อ๋ออ๋อโอเคครับผม ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากัน
ตอนนี้อยู่ร้านนานาเค้กพี่น้อง ฮะเออคนจองอันนี้อยู่ร้านนานาเค้กครับผมพี่น้องมันมีเฟซนำเด้
โอ้ยแบบแบบมันก็สวย
ใครสนใจนะผมมีเพจด้วยนะร้านนานาเค้กนะ โฆษณาให้เพื่อนฟรีเลย
นี่นี่แบบนี้ก็สวยจังอ๋อเดี๋ยวเขาจะสร้างบนเราได้นี่เนาะ
วงโฆษณาให้เพื่อนเพื่อนใจอยู่ตรงนี้นะครับผม ร้านนานาเค้กนะจ๊ะ
อ่า
เค้กอร่อย
นะคะรบกวนลูกค้าอย่าถือเอียงนะคะเพราะว่ามันเป็นหนาแยมเลยค่ะ
อ๋ออย่าเอียงนะครับอย่าเอียงนะ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ อ๋อ เทียนด้วย
อันนี้ก็มาเยี่ยมเลยค่ะ
โอเคครับพี่น้องยังไงเดี๋ยวตัดไปตอนที่เราไปแพ็คของขวัญเนาะ พอดีเราซื้อของขวัญไปเซอร์ไพรส์เสี่ยต้อมด้วยคืนนี้ครับผมพี่น้อง
อันนี้อันนี้พี่นางดีกว่าแล้วแม่จิ๊บจิ๊บเนี่ย
โอเคครับผมพี่น้องถึงบ้านกันแล้วนะจ๊ะ
สวยเนาะ
โอ้ยไปเอาเค้กมาแล้วพี่น้องแล้วเขาเกิดมาห่อของขวัญ ห่อของขวัญกันอันนี้ไปอันนี้เราไปซื้อมานะพี่น้องแต่ว่าเนาะ
เออก็ซื้อมาแล้วขอมาเพิ่นว่า
อ้าว คือสิว่าควรนะเทว่า
บ่บ่ต้องว่าเขาเจ้าดอกจังได๋ก็ซื้อมานั่นล่ะคือสิบ่ได้ขอมาดอก
เขาไปซื้อมาแต่เมื่อวานว่ามันจบโอ้ เท่านี้ อันนี้ไหนของขวัญของใครบ้างขอดูหน่อย
อันนี้ของพี่สาวจ้า
อันนี้ของพี่นางนะครับผมอันนี้ของขวัญพี่นางเนาะ
นี่ของพี่นางนะจ๊ะ ว่าหนู
โอเคจ้าได้เวลาแล้วนะครับผมพี่น้องได้เวลาแล้วเนาะ โอ้ย
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นตัวแทนมอบให้อ่า
ตัวแทนของพี่เจนะครับผมมอบให้มอบให้เนาะแล้วก็ของ
ของพี่เจนจะมอบให้เสี่ยต้อมนะคะ แล้วก็ของขวัญจาก
อ่า
อันนี้ของใครเนี่ยจอย
เราโอ๊ตเยาชนะ ขอไป เจตีตัวนี้ติดบาร์ประเทศว่า
อืม ที่บ้านเรียนมากแล้วก็อันนี้ของเฮมไปเดพี่นางอ่าอันนี้ของ
นี่เขาพี่นางเฮ็ดมากพี่นางสุดท้ายวันเกิดห้องห้อง
อ๋อพี่หญิง
เออไป
<laughs> มามา
เป็นยังไงอยู่บ่เขาขออยู่บ่
อื
เออ
มากับอะไรไทย
ม
มาสมดอก
อ่ะนี่ยัง
เป้าวันนี้
ว่าว่าลูกผสมยังไม่ได้เค้กละ
เอาโอ้ย
กระเป๋ามาแรกเนาะกระเป๋ามาแรก
เออเดี๋ยวไปห้าสิบตองเนี่ยเขาเจ็ดใส่เสือที่ไหน
อ่า
ดีดีเด้อยังเจียมเด้อยังเจียมเด้
จ้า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 
อ
แต่ว่าของขวัญโอ้เจ้านี่ให้แกเลย
อย่ามาอันนั้น
แกใส่เลยนะ
อย่ามาอันเนี้ย อย่ามาบ่าย
โอ้ยสวย
ด่า สวยนะคะ
Happy birthday ผมเสี่ยต้อมครับผม
โยโย่
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เป่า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 ถ้าเป่าพร้อมกัน เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday to you
โอ้ยรอบเดียวพอแล้ว
อ่าโอเคโอเค
เดี๋ยวตอนเย็นแล้วก็ร้องอีกรอบ
แบบง่ายด้วยเค้ก
จ้า รูปล่าสุดพี่น้อง
เอาเขาได้เป่าเค้กบ่ได้เป่าบ่
เอาหมดแล้วยัง
บอย
หมดแล้ว
เอามาให้เบิ่งซื่อๆล่ะแค่นี้พอแล้วอันนี้ก็
เสียต้อมรูปรอแล้ว
อันนี้
คือสามารถเกิดมีของหลายๆคนหลายคนร่วมกัน
อันนี้ของพี่เจนพี่เจนฝากมาให้ขอบคุณพี่เจนด้วยนะคะนี่ของขวัญจากโอ๊ตยาวค่ะเอาแกะล่อแกะล่อ
อ๋อ พี่เจนค่ะของพี่เจน แล้วก็พี่เจนฝากบอกว่างานแต่งแล้วสิบินมาทันทีเลย งานแต่ง
ห้องพียิงกับอยู่นี่หนีกันนี่เด้อ
อ่าโอเคจ้าอ่าอันนี้ของขวัญจากโอ๊ตยาวครับผมพี่น้องแกะเลยเสียแกะเลย
ไปล่าสุดนี่ไม่มา
มื้อแรงค่อยเป่า
อ่า
เอามาแล้วเราขอไปฟังนะ
แรงไข่เป่า มาแรงไข่เป่าพร้อมกัน
รูปคู่นี่ปีละรูปเลยนี่
ปีแล้วลูก
บ่ได้เห็นง่ายๆเด้
ตลกเจ้าซื้อยังบ่เห็นไงอยู่
บ่ได้ถ่ายเสีย
อ่าครับผม
สรุปเรายังหาอยู่ได้เฟซบุ๊กเรายังหาว่าได้อยู่
อันนี้ของขวัญจากโอ๊ตยาวชาแนลนะครับ
มันจะรูปง่วงเนี่ย
เอาห้องจะหวานอยู่ไหน
อ๋อเอาคุณมาทาข้องมือตี
เอาจะหวานอยู่ไหน
โอ้ยสาวพรเอาแล้วสาวพรนะ
เอาจักหลาย
อ่าของขวัญครับผม
พอเราพี่ดีบ่ หรือว่าพอนั่น
ของขวัญ
สปป
ว่านั่นสปปลาว
สปป
เอออันนี้เขาพร
ถามอะไรอยู่จังหวัดใด
ไม่มีแหวนเด้อไปติด หนังได้มันเป็น
<laughs>
อันบาวแบงอยู่จังหวัดไหนวะสัน
เออ
ถามบอก
จังหวัดไหนวะสัน
ไม่ได้ถามบอก
ว่ามันอีหลีเด้
เออ
บ่แม่นเด้อค่ะเด้อเป็น
คอนเทนต์คอนเทนต์ เจ๊ยิงละของเราใส่เอวเลยนะของเจ้าใส่เอวกันยังสิ
อ่า เสี่ยต้อมครับเสี่ยต้อม โอ้ถูกใจป่ะเสีย
ผมครับผมครับ
มักวะโอ้ยเรามักใส่สีนี้เลย
ได้ได้ได้
ใส่เอวยังสิใส่บ่ได้อยู่เจ๊ยิงนะอันนี้ใส่เอวแล้วเรายังไงอยู่
มาเราใส่สีนี้แหละงามไปดิ
เอาเราผู้หน่อยเนาะ
คอลเลกชันใหม่ครับพี่น้องเขา
ยาวอย่าเว้าบาปหมู่
ขอบคุณอดเยาด้วยนะครับผม
เขาเขาว่างขายเลยสามหมื่นพี่น้องเข้าไปซื้อเลยครับคอลเลกชันใหม่เข้ามา
ขอบคุณอะไรครับขอบคุณจากใจจริงครับพี่น้องนะครับขอบคุณอดเยาด้วยนะครับผมพี่น้องจาก
ครับผม หาคือเก่าผมหาคือเก่าครับ
เสื้อ
รักกันเหมือนเดิมนะครับผม
แม็กนะผมพี่น้องนะครับ
อะไรลูก
มันคู่ง่ายให้เราดอกเขาเอาขายดีอยู่แล้ว
<laughs> อะไรก็ใครดีเลย
ไม่มีวันเกิดหนูสักทีเลยที่ตัวค่ะยีลาละ
คือ
เป็นเป็นแบรนด์
หนูก็ไม่เป่า
เป็นเป็นแบรนด์แม็กที่ที่ใส่ประจำครับผมแบรนด์
แค่น้ำจิ้มไหมยัง
เป็นแบรนด์ของเสี่ยต้อมซะไปบอกซื้อแล้ว
เป่ากับป้าป๋า
เสี่ยต้อมทั้งคู่กับแบรนด์แม็กนะครับเพราะว่าเราใส่ตัวแม็กนะพี่น้องก็เลยซื้อ เลยซื้อแม็กให้เราตลอด
หนูก็รีบไปเป่ากับป้าป๋าสิลูก
นะครับ
ครับขอบคุณจากใจจริงครับ
นี่ตัวค่ะไม่มีวันเกิดหนูสักทีมาสั่น
วันเกิดหนูก็มีลูก
ไปเป่าเป่าเป่าแรง
อืมแม่ไม่ได้
แรงเป่า
รอเป่ากับป้าป๋าครับบนเวทีลูกบนเวที
แรงป้าปาใส่เป่าเด้อมาแรง
ข้าวมันจะละลาย
อืม
ได้ยินบอกโอ้ยกินยังไม่ได้ค่ะ
ใส่เป่ามาแรง
<laughs> อยากกินมัน
ดูรูปดูรูป
สิกินท้องแต่ผมแรงเช็คมาแรงกัน
อ่า
สวยไหม เอ้ยสวย
นะ
ครับผม
เสี่ยต้อมนะครับเสี่ยต้อม
อยากกิน
เอฟ ซี ขอถ่ายรูปด้วยนะครับผมเอฟ
เปล่าเลย
ซี อยู่บ้านไหนครับเนี่ยครับ บ้านอยู่ไหนครับ เอฟ ซี อ่ะ
บ้านไม่ไกลไม่ไกลค่ะ
เอาละครับ
ดีนะคะ
พี่คิงพี่คิงครับพี่คิงพี่น้อง
โอ้เอามาให้เราสิ เอาไห่ก่อนเอาไห่ก่อนนะพี่น้องเนาะเพราะว่า
จ้าเพราะว่า
มือแรงอ่ะมือแรงคนอาจจะเยอะ
หลายแล้วก็อาจจะเป่าทีเดียวเบิดหายทีเดียว
เออคนอาจจะเยอะคนอาจจะหลายเราห้องอาจจะแบบว่าสิบ่มีเวลาเอาไห่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป่าลูก หนูไปเอาก้อนหนูมากินไปไปเอาก้อนหนูมากิน เพราะว่ามือแรกเขาจะบ่มีเวลาเอาไห่เพิ่นในสินะพี่น้องไม่จะเสียงดัง
จ้า
อะไรลูก
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรปล่อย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 ลูกปล่อยลูกเลย
มันจะคนหลายสินะก็เลยแบบว่าเอาไห่ก่อนเดี๋ยวเป่าก่อน อะไรยังไม่อวยพรเลย
อ่า โอ้ยพ่อเหรอไปไปโอ้ยพ่อไปเก็บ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 โอ้ยพ่อเสียต้อม
เอาไป เออเออเดี๋ยวแม่ให้กิน ไป
อย่างนี้เราตั้งผลเนาะ เดี๋ยวเราไล่ช่องท้ายของเราอยู่ อ่าโอ้ยพ่อโอ้ยพ่อ โอ้ยโอ้ยพ่อเสียต้อมมัน
ยังเป่าแรงแรงเป่าไป
จากช่องหัวเดียว มันต้องสั่นเนี่ยต้องสั่นเนี่ย ต้องแรงสั่นเนี่ย
บ่มีกับเป่าสองอันกันเลย
อ่าบ้านนี้มองเค้กกูถ่ายกันเป็นนั่นใส่ชุดมีนนี่กับมาทางมานี่ไปเป่าไปเจ้าไปเป่า อุ้ย
เดี๋ยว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 ให้ไหนเดี๋ยวไป
พี่จัดเสียงค่ะแขก
เอา โอ้ยพ่อพ่อโอ้ยพ่อเลย
เดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปหน่อยนะเรายังไม่ถ่ายรูปเลย
ได้ได้ค่ะได้
ไม่เอา
นะผมบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเนาะบรรยากาศ
เดี๋ยวที่ไหนสิคะ
เป็นครอบครัวพี่น้องบรรยากาศครอบครัวนะครับผมไม่ได้ เชิญใครอะไรมากมายนะครับ
นี่จากติ๊กบัสพาลุยนะคะ
จากติ๊กบาร์พลุยพี่น้องรูปนี้เป็นรูปประจำอยู่แล้วนะครับผมรูปประจำของรูปแบรนด์นี่ลุยครับ
ว่ามันทำมันเกิดข่อยเฮ็ดเดี๋ยวข่อยเด้อแบบนี้คืองาม
จ้าเดี๋ยวจัดให้จ้าเดี๋ยวจัดให้
ของมันสวยเนาะ
โอเค
โอ้ย เก็บไปได้รูป ถือแบนซ่องซะนะถือบานผ้าลุยนี่ก็ถือว่ามามูเถาก็จะ
วันเกิดเจ้าเดี๋ยวขอจัดให้เค้กสองดอกเค้กสองดอก
โอ้
ไอ้ยังเนี่ยอะไรอ่ะ ผู้ใดเฮ็ดบ่เห็นมาบ่
เกี่ยวอยู่เฮียงอยู่เฮียง
เดี๋ยวยังยัง ยังก็วางเสร็จยังวางวางเสร็จบัน เบิร์ดตัวที่หลังโอเคโอเคน้องน้องพี่น้องน้องอยู่บนครับ โอเคครับพี่น้อง เออเฮ้ยไปไว้ในของเรา
เออ
โอเคโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้เนาะก็ ความสุขความชื่นมื่นของ ชื่นมื่นนะเนาะมีความสุขกันเนาะมื้อนี้กับวันเกิดเนาะของเสี่ยต้อมเนาะครับเนาะจังไดก็
ก็ขอให้ต้อมน้อยร้อยล้านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันนะคะ
จ้า โอเคจ้า
สำหรับคลิปนี้ก็ เนี่ยแหละกะซื้อของขวัญให้เล็กๆน้อยๆขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยขอให้คนติดตามล้าน
อวยพรกันอวยพรกันมาแล้วอวยพรกัน อ่า จ้าแม่นะผม
sub ร้อยล้าน sub เลยนะคะ
ครับผม
ครับผม
เช่นกันเด้อเช่นกันเด้อ
สาธ
ขอบคุณ
ุ
ครับผมโอ๊ตก็เช่นกันนะผมพี่น้องขออยู่ดีไม่แห้ง
ครับผมสาธุสาธุครับผม สาธุครับสาธุครับ
ปังปังปังเช่นกันนะผมพี่น้องนะครับขอบคุณครับผมครับ
ครับผม โอ้ย เดี๋ยวพ่อไปใส่ฟันมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ลูกคนก็ได้
สำหรับคลิปนี้
เนี่ยพี่น้องก็นี่แหละ อาจจะอาจจะแบบว่าของคนอาจจะแบบว่าบริมีราคาอย่างมากแต่เราก็ให้ด้วยใจนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับผมแมนครับ
subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ ชาแนลด้วยแล้วก็ ครอบครัวนี่โดย Channel แล้วก็ใจทองฟินแลนด์ด้วยนะคะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้พอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
จ้า